สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเปิดคลิปด้วยลุคใหม่ของแม่ผึ้งนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทำสีผมค่ะ น้องสาวเชียร์ว่าพี่ผึ้งต้องเปลี่ยนลุคตัวเองค่ะ ทำสีผมให้หน้าดูสว่างขึ้น เป็นยังไงบ้างคะ ท่านผู้ชมชอบไหมเอ่ย อยู่อเมริกาไม่เคยเข้าร้านทำผมทำเล็บไม่เคยเลยค่ะ แต่พอกลับเมืองไทยค่ะ ถือโอกาสแล้วก็เป็นร้านของเพื่อนด้วยนะคะ ราคาประหยัดมากเลยค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังในวันที่เดินทางกลับไปอเมริกานะคะ ว่า ระหว่างเดินทางเป็นอย่างไร แล้วก็เวลาไปถึงแล้วเนี่ยใครมารับบ้าง แล้วเหตุการณ์ที่เข้าตม.ของที่อเมริกาเป็นยังไงบ้างนะคะ เจอปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วพอกลับไปถึงบ้านเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงณที่บ้านนะคะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวติดตามจนจบนะคะ เพราะว่าช่วงท้ายๆมีอะไรน่ารักน่ารัก แล้วก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่ระหว่างคุณแม่ไม่อยู่ด้วยค่ะ ว่าในบ้านเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ ติดตามได้เลยค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะ ปลายเดือนที่แล้วนะคะ ปลายเดือนมิถุนายนนะคะ ที่คุณแม่เดินทางกลับมา โห มันเงียบเหงาจนรู้สึกหดหู่ใจมากเลยนะคะ ไม่เคยเห็นสนามบินเงียบแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ร้านรวงต่างๆก็มีปิดไปเนาะ แล้วก็บางร้านก็อาจจะปิดถาวรไปเลย หรือว่าอาจจะรอสถานการณ์ ยังมีบางร้านที่ต้องเปิดอยู่เนาะ ส่วนใหญ่ที่เห็นผู้คนนี่ก็เป็นพนักงานนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของทางสนามบินแทบจะยังไม่เจอผู้โดยสารด้วยกันเลยอะค่ะ คุณแม่เดินมาด้วยความแบบ นี่มันอะไรกันเนาะ เศร้าค่ะ ก็พาท่านผู้ชมดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า มันมาถึงวันนี้ได้อย่างไรกันเนาะ สถานการณ์ที่สนามบินเงียบแบบไร้ผู้คนผู้โดยสารกันขนาดเนี้ยค่ะ ตอนนี้ก็จะ6โมงเช้าแล้วนะคะ เนาะ ทีนี้เนี่ยคุณแม่ก็ยอมมองย้อนกลับไปนะคะ ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่คุณแม่กลับมาเร็ว เพราะว่าถ้าเกิดคุณแม่อยู่ต่ออีกสัก1สัปดาห์เนี่ย เกิดเรื่องใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าตลาดวังน้อยที่ใกล้บ้านคุณแม่เนี่ย เขาก็มีพบผู้ติดเชื้อโควิดใช่ไหมคะ ก็ต้องมีการปิดตลาด แล้วก็มีการกักตัวผู้ที่เดินตลาดเกี่ยวข้องนู่นนี่นั่น โอ้ ถ้าไม่เช่นนั้นคุณแม่ก็ยังกลับมาอเมริกาไม่ได้ ต้องอยู่ต่อไปอีก14วันแค่คิดขนาดนั้นก็ตกใจแล้วค่ะว่าลูกๆจะอยู่ต่อยังไง ถ้าคุณแม่ยังไม่กลับ โชคดีที่ ตัดสินใจกลับมาก่อน แล้วก็คือได้ตั๋วเครื่องบินในวันนั้นน่ะนะคะ ที่กลับมา ทันเวลาก่อนที่จะเกิดเรื่องใหญ่อะค่ะ แล้วหลังจากนั้นอีก1สัปดาห์กว่าๆก็เกิดไฟไหม้ที่กิ่งแก้วอีกนะคะ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายพอสมควรนะคะ ถ้าเกิดต้องอยู่ต่อเนี่ย ในเรื่องของการเดินทางมาสนามบินในการไปตรวจหาเชื้อก่อนที่จะใช้ใบ ในการเข้าประเทศอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายน่าดู เพราะอยู่ในโซนแถวนั้นหมดเลย เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมลองดูภาพนะคะว่าร้านค้าต่างๆก็ต้องปิดตัวลง ผู้ประกอบการก็คงจะ เศร้านะคะ น่าจะเจ็บตัวเยอะเลยอะค่ะ เนี่ยเงียบหงอยเหงามาก มากจนแบบโอ้โหไม่เคยเจอบรรยากาศนี้จริงๆนะคะ โดยปกติสนามบินสุวรรณภูมิของเรานี่จะผู้คนขวักไขว่พลุกพล่านนะคะ เดินกันไม่มีโอกาสได้มาถือกล้องแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะดู flight สิคะ flight โดนยกเลิกยกเลิกจาก4หน้าจอเหลือ1หน้าจอค่ะท่านผู้ชมคะ และไอ้1หน้าจอที่เห็นนั่นก็ cancel cancel เพียบเลยนะคะ ยกเลิกยกเลิกก็คือแสดงว่าไม่ได้มีการบินเกิดขึ้นนะคะ มีการบินน้อยมากอะค่ะ มีเครื่องบินจอดอยู่ที่ลานจอดอยู่แค่ไม่กี่ลำเองค่ะ เห็นแล้วหดหู่จริงๆค่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็แอบลุ้นนะคะ ว่าบนเครื่องบินจะเป็นที่นั่งแบบไหน เพราะว่า ถ้าเหมือนขามาก็โชคดีช่วงแรกอะค่ะ ที่ว่าผู้โดยสารน้อยอะค่ะ เขาก็อนุญาตให้เรานอนได้เนาะ คือซื้อชั้นประหยัดแต่ว่าได้นอนแบบ first class เลยค่ะ นอน3ที่นั่งยาวเลย ก็ได้เหยียดขาได้ และที่สำคัญเนี่ยแม่ผึ้งก็สามารถปั๊มนมได้ด้วยไงคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีผู้โดยสารนั่งข้างๆก็ไม่กล้าปั๊มใช่ไหมคะ เนี่ยดูสิคะ โหยเงียบแบบมองไปแล้วมัน วังเวงจังเลยเนาะ ไม่เคยเห็นภาพนี้จริงๆอะค่ะ มาเจอกับตัวแล้วมันเป็นความรู้สึกที่แบบ เมื่อไหร่โควิดจะหมดไปจากโลกนี้สักทีเนาะ ตอนนี้ก็อีกประมาณสัก 40 นาทีก็จะเรียกขึ้นเครื่องแล้วนะคะ คุณแม่ก็หิวแล้วค่ะ เพราะว่า <laughs> ไม่มีอะไรเปิดขายเนาะ คุณแม่เห็นตู้นั้นค่ะ ตู้ที่เป็นกดน้ำดื่มได้ มีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็น สิ่งที่คุณแม่จะต้องดื่มในเช้านี้ก็คืออาหารเป็น Meal Replacement ตัวนี้นะคะ เป็นโปรตีนกับ Body Key ของ Nutrilite ค่ะ วันนี้ขอทานเป็นชาเขียวเนาะ เพราะว่าปั๊มนมทิ้งไม่เป็นไร ชาเขียวแล้วก็เป็น Body Key รสกาแฟมันก็จะมีคาเฟอีนประมาณนึงเนาะ <laughs> ซึ่งถ้าเกิดกลับไปถึงอเมริกาแล้วก็จะไม่ทานรสนี้แล้วค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้ำนมจะออกมาเป็นคาเฟอีนเยอะเกิน ก็จะมีผลกระทบกับน้องปันสุขได้ ตอนนี้คือขอแค่อิ่มอร่อยสดชื่น แต่ว่าปั๊มนมทิ้งไปก่อน <laughs> แล้วก็มีวิตามินเสริมเพิ่มเติมค่ะ ที่คุณแม่เตรียมมาไว้สำหรับทานบนเครื่องนะคะ ก็ได้พลังไปค่ะ พร้อมลุยค่ะ พร้อมสู้ค่ะ ทานแล้วก็สดชื่นสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ผอมลงด้วย นี่ค่ะ สมใจอยากค่ะ บนเครื่องไม่มีใครค่ะ นั่งข้างๆไม่มีเลย นั่งคนเดียวยาวเลยค่ะ
มาถึงที่สนามบินซานฟรานซิสโกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้โชคไม่ดีค่ะ โดนตรวจ <laughs> กระเป๋า โดนรื้อออกหมดเลย รอบนี้โดนตรวจโจ๊กไก่ค่ะ แล้วก็เขาก็ยึดโจ๊กไก่ไป2แพ็คใหญ่ๆเลยค่ะ หมดเลย <laughs> ของโปรดนี่นากับเนทันเลยค่ะ ของโปรดวอทันด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็โดนยึดไปแค่นั้นค่ะ ตอนนี้รอวอทันมารับ ไม่รู้ว่าจะมากันกี่โมง ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
มาพร้อมลุคใหม่นะคะ ผมทรงใหม่ แล้วก็มีสีอ่อนๆ <laughs> ไม่รู้ว่าลูกจะจำได้หรือเปล่า เพราะปกติลูกไม่เคยเห็นแม่แต่งตัวแบบนี้ ไม่เคยเห็นแม่ทำผมแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปดูว่าน้องจำได้หรือเปล่านะคะ บรรยากาศที่สนามบินซานฟรานซิสโกก็ไม่ได้ย่อยจากสนามบินสุวรรณภูมิบ้านเราเลยค่ะ เงียบหงอยเหงาเหมือนกันค่ะ มาแล้วค่ะ เห็นแวบๆมาทางนู้นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ คุณพ่อเกรกก็เข็นน้องปันสุกมา แล้วก็น้องวอท่านเดินมาข้างๆค่ะ ก็เขายังอยู่ตอนนี้นะคะ เขายังอยู่ที่บ้านอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ย้ายออกค่ะ
อ๋อ มาจับ
ตอนแรกวอท่านเขาคงสับสนนะคะ ที่เจอแม่ เพราะว่าก่อนช่วงที่แม่ไม่อยู่เขามีเจอคนอื่นด้วยไงคะ สงสารน้องค่ะ ไว้เดี๋ยวแม่เล่าให้ฟังนะคะ ส่วนน้องปันสุกก็หลับเช่นเคยค่ะ หลับมาตลอดทางเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ถึงบ้านแล้
ฮะจำหมามียิ้ม
ว
กันทะเลนนะเราอ่ะฮะ ฮะจำหมามีได้แล้วจำกลิ่นหมามีได้แล้วล่ะจำกลิ่นนมหมามีได้แล้วล่ะเลยอ่ะ Yeah, I miss you so much. Yeah. โอเค ดีใจที่น้องกินนม หายยังคะลูก ดีใจอีกแล้วค่ะ เมื่อวานดีใจที่น้องยอมกินนมแม่ เพราะว่ากินนมชงไป1สัปดาห์
The clean one? Yeah, you can clean it. Okay, go play. Shoot it.
ย่าขอไม่โชว์นะ
แต่ก็ไม่เป็นไรลูกมันน้องปังไม่ได้เห็นหัวนมก็ไม่ได้ดูหยาบคายหรอกลูก
That's not clean.
จริงๆมันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากเลยนะ
That's not clean one.
น้องกิน Yeah, which one the clean one? Ask Nathan. ที่น้องกลับมากินจากเต้าได้อะลูกเพราะโดย ปกติเด็กอะ
Let me clean it up.
เด็กถ้าเขากินจากจุกแล้วใช่
You want me to clean it up?
ป่ะเขาชินจากการดูดขวดนมนานๆเป็นเวลา
No,
ตั้ง 4 สัปดาห์อย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่
no, clean it up.
อยากดูดจากเต้าแล้วไงลูกเพราะดูดจากเต้ามันจะไม่ง่ายเหมือนดูดจุกไงแต่น้องโอเคมากเลยอะน้องดูดด้วยอะ
No, but on the clean plate.
<sighs> น้องน่าน้องเก่งอะ <laughs> แม่ happy มากโอ๊ยอันนี้เจ็บลูกอันนั้นเจ็บอันนั้น <laughs> กัดตรงหัวนมเจล เก่งมากลูกโอ้ถ่ายวิดีโอให้หนูดูตอนหนูโตหนูจะได้รู้ว่าหนูเก่งจังเลยน้องปันสุขเก่งจังเลยขอบคุณค่ะ น้องปันสุขของเราค่ะ ก็ทำให้แม่มีความสุขมากๆเลยค่ะ หายคิดถึง โอ้ยชื่นใจค่ะ
Mommy, some chocolate milk.
Okay, how about the snack? You like that one?
No, I like a big one.
Oh, you like a big one. Say ขอบคุณครับ
Kaka.
ทำมือยังไงลูกทำมือขอบคุณครับก่อน
Don't come on.
<laughs> ขอบคุณครับป้าเก่ง พูดสิ ขอบคุณครับป้าเก่ง
Kaka.
<laughs> ป้าเก่ง
Kaka.
Yeah โอเค ป้าเก่งทำขนมมาให้เนี่ยเห็นไหม กินกันใหญ่เลยค่ะ ชอบค่ะ นี่นางกันท่านนะว่าท่านก็ชอบใช่ไหมครับ Yummy ฮะ <laughs> Yummy? Yeah. ขอบคุณครับ
กองครับ
พี่นินากับพี่เนท่านก็ชอบมากเลยนะคะ ฝากขอบคุณป้าเก่งมากๆเลยค่ะ อร่อยสุดยอดไปเลย แล้วก็ที่คุณแม่บอกนะคะว่าช่วงที่คุณแม่ไม่อยู่เนี่ย คุณแม่จับได้ว่าพ่อเกรกพา จุนจุนจุนเข้ามาในบ้านค่ะ กล้าหาญชาญชัยกันมากๆเลยนะคะ ทั้งคู่เลย เอาไว้เดี๋ยวคุณแม่จะเล่าให้ฟังคลิปต่อไปนะคะ นั่นคือเหตุผลที่วอท่านเขาเจอแม่ครั้งแรกเนี่ยเขารู้สึกแบบแปลกๆ เขาถามแม่ว่า Are you mommy? <laughs> คุณเป็นแม่เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาได้ใช้เวลากับผู้หญิงอีกคนนึงอยู่ช่วงประมาณ 3-4 วันนะคะ เอาไว้คลิปต่อไปแม่เล่าให้ฟังนะคะ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามคลิปหน้า สวัสดีค่ะ